กองทัพบกเปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับราชการเป็นนายทหารชั้นประทวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์แบบรวมการกว่า สามพันแปดสิบ อัตรา รายละเอียดการสมัครเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากคลิปวิดีโอนี้ครับ
ขั้นตอนการสมัครสอบออนไลน์กองทัพบก ขั้นตอนแรกไปที่เว็บไซต์ เอ ที ซี อาร์ ที เอ ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม คลิกที่เมนูสมัครสอบ คลิกที่ปุ่มดำเนินการสมัครคลิกที่นี่ คลิกตกลง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นให้คลิกปุ่มเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดรูปถ่าย เลือกรูปถ่ายขนาดไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์ คลิกที่ปุ่มอัปโหลดรูปภาพ รูปภาพที่อัปโหลดแล้วจะแสดงทางด้านขวามือ จากนั้นให้ท่านเลือกประเภทของผู้สมัคร จากนั้นเลือกหน่วยและเลือกเหล่าทหาร เลือกวันที่จะปลดจากกองประจำการ หรือที่ยังไม่ปลดประจำการ เลือกสังกัด ระบุวันที่จะเข้าประจำการ จากนั้นให้อัปโหลดเอกสารตามประเภทการสมัคร ทำเครื่องหมายถูกหน้าช่องเอกสารที่มี และคลิกที่ปุ่มเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ที่ต้องการจะอัปโหลด โดยไฟล์จะต้องมีขนาดไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์ ทำการอัปโหลดไฟล์อื่นๆที่มีให้เรียบร้อย เมื่ออัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว กรอกวุฒิการศึกษาของท่าน และแนบไฟล์รับรองวุฒิการศึกษา คลิกที่ปุ่มเลือกไฟล์ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้องครบถ้วน กรอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน กรอกข้อมูลบิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย ให้ถูกต้องและครบถ้วน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว หากมีเอกสารขอรับสิทธิ์ คลิกที่ปุ่มเลือกไฟล์ เพื่ออัปโหลดเอกสาร หรือถ้าไม่มี สามารถคลิกที่ปุ่มไม่มี หากมีบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ ให้กรอกข้อมูลให้ถูกต้อง หรือหากไม่มีบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ คลิกที่ตัวเลือกไม่มี กรอกความสามารถพิเศษอื่นๆ ถ้ามี อ่านข้อตกลงในการสมัครให้ครบถ้วน และทำเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับข้อตกลง จากนั้นกรอกตัวอักษรและตัวเลขตามภาพที่ปรากฏในช่อง เมื่อเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูล จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองเพื่อเลือกลำดับสอบ ให้ท่านเลือกลำดับสอบที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ จากนั้นเลือกกลุ่มตำแหน่งเฉพาะสายงานสัสดี เลือกสนามสอบวิชาการ เลือกสนามทดสอบร่างกาย คลิกที่ปุ่มส่งใบสมัคร คลิกที่ปุ่มยืนยันอีกครั้ง ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้ง หากพบว่าข้อมูลยังไม่ถูกต้อง ให้คลิกที่ปุ่มแก้ไข เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้ว พบว่าข้อมูลถูกต้อง ครบถ้วนแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มส่งใบสมัคร คลิกที่ปุ่มยืนยันอีกครั้ง ระบบจะแจ้งเตือนว่าท่านได้สมัครเรียบร้อย และได้รับข้อมูลของท่านแล้ว จากนั้นคลิกที่ปุ่มพิมพ์ใบตรวจทานข้อมูล ระบบจะแสดงข้อมูลที่ท่านกรอก ท่านสามารถชำระเงินผ่านทาง คิว อาร์ Code หรือที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา โดยพิมพ์เอกสารชุดนี้ คลิกที่ไอคอนรูปเครื่องพิมพ์ทางด้านขวามือ และคลิกที่ปุ่มพิมพ์ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการสมัครสอบออนไลน์กองทัพบก
จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครสอบเป็นนายทหารชั้นประทวนของกองทัพบก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีการสอบภาควิชาการในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการกระจายสนามสอบตามภูมิภาคครับ